ในทุกการเล่นจะมีโนหนึ่งอยู่เสมอทุกๆเกม โนหนึ่งแห่งการซุ่ม โนหนึ่งด้านแฟชั่น
พี่สุดหล่อขาเดินย้ายให้หนูหน่อย
โนหนึ่งเรื่องความเนียน
ทางขวาทางขวา
โนหนึ่งการสยบบอส มานี่ เอาไปเลย โอ้ย โดนบอสสยบ โนหนึ่งสายถึก
อีกเกมเปล่า เอาดิ
เพราะเราเชื่อว่าเกมเมอร์ทุกคนคือโนหนึ่งในแบบของตัวเอง และวันนี้ True Gaming พร้อม support เหล่าเกมเมอร์ด้วยเน็ตเลนพิเศษ เร็ว แรงไม่มีพลาดเป้า เติมเกมหลากหลาย ลดเยอะคุ้มจริง เล่นเกม Triple A บน Cloud Gaming ระดับโลก ping ต่ำไม่ lag บนเครือข่ายโนหนึ่งเพื่อการเล่นเกม เกมเพียบ มันได้ไม่มีหยุดโนหนึ่งของเกมเมอร์ต้อง True Gaming